6 คู่ 1 นาทีชี้ทางรวยกับเซียนล้มโต๊ะเสาร์ที่ 11 พฤษภาคม เริ่มที่คู่ VIP ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 3 ทุ่ม พาเลซบุกต่อวูฟเสมอ ใครอยากได้ทีเด็ด VIP คู่นี้ แอดไลน์มาเลยครับที่ @spl24 เท่านั้น ต่อที่คู่ 2 6โมงครึ่งแมนซิตี้บุกต่อฟูแล่มลูกครึ่งควบ 2 เรือใบต้องยิงตุนเพื่อลูกได้เสีย ต่อแมนซิตี้ดีต่อใจ คู่ 3 นิวคาสเซิลเปิดบ้านต่อไบรตัน 1 ลูก เจ้าถิ่นเกมรุกโคตรดุแถมมีลุ้นไปยูโรป้า ต่อสาลิกาดงไม่หลงทาง คู่ 4 5ทุ่มครึ่งเชลซีบุกต่อฟอเรสต์ครึ่งลูก ทีมเยือนตอนนี้เกมรุกบุกแล้วยิงกระจาย ต้องต่อสิงห์บลูทุบราคา มาเต็ม มาที่คู่ 5 ลาลีกาสเปน เรอัลมาดริดบุกต่อกรานาดา 1 ลูก จ่าฝูงเจอกับรองโล ต่อมาดริดไม่คิดนาน ปิดท้ายที่กัลโช่ เซเรีย อาตี 1:45 เอซีมิลานเปิดบ้านต่อกายาลี่ลูกควบ สถิติคมแบบจัดๆบูในซานซีโร่เมื่อไหร่ ต่อมิลานยิงโชว์ฝากกดติดตามช่องเซียนล้มโต๊ะกันไว้ด้วย